สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่พี่ เอฟ ซี น้ำตาลทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดแบบดึกๆแบบนี้นะคะ น้ำตาลก็ยังไม่นอนนะคะ ก็ขับรถมาถึงร้าน Wrap สติกเกอร์เลยค่ะนะคะ บุกถึงที่นะคะ เพื่อที่จะมาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดกล้องผ่านไลน์นะคะวิดีโอคอลเออนะคะวิดีโอคอลให้พี่ออยกับแฟนดูเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละก็คือเป็นการซื้อออนไลน์นะคะ เราต้องแบบอัปเดตตลอดไม่ว่าจะแต่งอะไรนะคะ ชิ้น สอง ชิ้นอย่างเงี้ยแต่งเสร็จแล้วน้ำตาลจะอัปเดตตลอดถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เพื่ออะไรป้องกันการผิดพลาดด้วย แต่งถูกหรือเปล่า โดนใจลูกค้าหรือเปล่านะคะ ย้ำเตือนทั้งน้ำตาลแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูว่าเอ้ยรถเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะคะพี่ๆเนาะสำหรับคันนี้ที่จริงอ่ะเขาเป็นสีเทาอยู่แล้วแหละนะคะ เป็น Everest Sport บวก Option นั่นเองนะคะราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่า พี่ออยบอกไม่อยากได้ อยากได้แบบ wrap สติกเกอร์นะคะ งาน wrap wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาด้านแบบนี้นะคะ หรือเรียกว่าสีเทาซาตินก็ได้นะคะ เรียบหรูดูดีมากๆนะคะ แล้วก็ ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร รู้ไหมอะไรคะพี่ๆนะ <laughs> นี่ค่ะนะสติกเกอร์ที่เป็นคาดด้านหน้านะคะ ปกติเนี่ย ปกติเราจะเห็นเป็น คาดสามเส้นใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยพี่ออยบอกว่าพี่อยากได้สองเส้น แต่เป็นสีขาวเนาะ เป็นสีขาว อ่ะนะคะ เดี๋ยว จะเช็คเสียงก่อน ยังยังไม่มานะคะ มันมืดเลย โอเค เดี๋ยวไปสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอดูเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ โอเค มันไม่ขึ้นอะไรเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ของน้ำตาลมันไม่ขึ้นอะไรเลย
น้ำตาลอยู่กับ
อาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม เกิดข้อผิดพลาด อ่ะ เดี๋ยวเราไลฟ์พูดไปก่อนเนาะ โอเคนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอเค พี่ดังศิลป์สวัสดีค่ะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ <laughs> โอเค คือกระจังหน้าเนี่ยเป็น Victor เวอร์สองเลยค่ะพี่ๆแต่ว่านะคะ อย่างที่บอกว่าติดตรงเนี้ยคาดเส้นๆเนี่ย คือคาดสองเส้น พี่ออยให้โจทย์มันคือคาดสองเส้น เป็นสีขาว ก็เลยติดคาดสองเส้นแบบนี้แหละ เป็นสติกเกอร์นะคะ ติดเป็นสีขาวมุกเลยนะ เออ ไม่ใช่สีขาวธรรมดา มันจะไม่สวยใช่ไหมนะคะ ก็ติดเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่ม้าตรงนี้เป็นตัวใหญ่นะคะ สีโครเมียมนั่นเองเนาะ แล้วก็ไฟหรี่ตรงนี้เป็นแสงสีขาวนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ เป็นไงคะ จะให้ดูไฟนะคะ เดี๋ยวจะดับรถแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็วนดูรอบคันก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ก่อนเนาะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะคะ ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ดูแลแบบพรีเมียมนะคะ เพราะว่าลงดูแลรถเองนะคะ ทุกขั้นตอนค่ะพี่ๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ ไม่ดูไม่ได้ค่ะ ขนาดดึกขนาดนี้รถเพิ่งเสร็จก็ต้องมาค่ะนะคะ เพราะว่าต้องมาตรวจความเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะยังไม่ไปโชว์รูม น่าจะไปวันพฤหัสนะคะ ขึ้นสไลด์นะพี่ๆ ขึ้นสไลด์ไปส่งที่โชว์รูมเลย ตอนมาก็ขึ้นสไลด์ค่ะ ตอนกลับก็ต้องขึ้นสไลด์ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราแต่งรถกันแบบพรีเมียมนะ ไม่ใช่แบบอุ้ยเราขับมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ ขึ้นสไลด์ แล้วก็เดี๋ยวเวลาไปส่งรถพี่ออยก็ขึ้นสไลด์เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ มีพี่รังสินเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> คอมเมนต์ได้นะคะพี่ช่วยดันดันไลค์ให้หนูหน่อยนะคะ โอเค สักครู่นะ โอเค เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าไอ้ไฟเนี่ย ตรงนี้พี่ออยเลือกเป็นแสงสีขาวเนาะ ที่จริงมันมีสีขาวสีส้มเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่เป็นสีน้ำเงิน อันนี้กลางคืนก็จะชัดหน่อยนะ มีน้ำเงินกับขาวก็เลือกได้เช่นเดียวกัน พี่ม้าก็เลือกสีได้ พี่ม้าก็จะมีมีสามขนาด มีสามไซส์นะคะ ก็คือไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็คือแบบนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นไซส์จิ๋วเล็กๆก็ได้ สามารถทำสีได้ทุกสีเลยนะคะพี่ทำสีได้ทุกสีเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นงานวิกเตอร์นะคะ เป็นงานวิกเตอร์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนดีกว่า เสียงมันดังเนาะ ขอดับเครื่องก่อนนะคะ เสียงมันดังนิดนึง
เป็นไซส์จิ๋วเล็กๆก็ได้ สามารถทำสีได้ทุกสีเลยนะคะพี่ทำสีได้ทุกสีเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นงาน
จะบอกว่าคือรถยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวพี่ๆเอ้ยทำไมมันดูตลกอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะลงแม็กลงยางอีกนะ เออ แล้วก็ลงท่ออีก ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ถือว่าเสร็จไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้ดูกันก่อนเนาะ เนี่ย สเกิร์ตด้านหน้านะคะพี่ๆ ก็คือเป็นงานวิกเตอร์นะ เป็นงานวิกเตอร์ ก็คือตัวเนี้ยทำเป็นสี ก็คือ wrap นะคะ wrap เป็นสีเทานะคะ เป็นเทาซาตินเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็ wrap เป็นสีดำเงาเห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็ wrap ด้วยนะ เนี่ยเป็นสีดำเงานะคะพี่ๆ เห็นไหม เพราะปกติตรงเนี้ยมันต้องเป็นสีเทาเนาะ เทาเทาทัวรถอะ เทาเข้ม อันนี้ wrap เป็นสีดำเงา อันนี้ wrap เป็นสีเทาด้านหมดเลยค่ะ เห็นไหม สีเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้เป็นงานทำสีนะคะ อันนี้เป็นงาน wrap เนาะ เออ เห็นไหม ลูกเล่นมันเยอะ <laughs> ลูกเล่นเยอะมากค่ะ อ่ะ ด้านข้างด้านข้าง คิ้วซุ้มล้อเนี่ยดำเงาค่ะพี่ๆนะคะ อันนี้งานทำสีเป็นงานวิกเตอร์นะคะ อย่างที่บอกว่าไอเนี่ยเราไม่ใส่ไปหรอก เดี๋ยวเราจะลงยางตัวโย แล้วก็ดอก อาร์ ที นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ แม็กก้าน วาย สีดำเงาค่ะ แล้วก็ใส่ท่อคู่ปลายท่อคาร์บอนของ เอส เค เอส ด้วยนะคะ ก็คือจัดเต็มอ่ะ <laughs> เต็มมากนะคะ เดี๋ยวติดเบ้ารองมือเปิดอีกทีนึง ยังไม่ได้ติดกันสาดข้างยังไม่ได้ติดให้นะคะ เดี๋ยวจะไปติดกันสาดข้างอีกเนาะ แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยมันเป็นดำด้านอยู่แล้วนะคะ ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ เป็นดำด้านอยู่แล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ค่ะนะคะ สปอยเลอร์ ก็ทำเป็นสีเทาซาตินนะคะ ก็คือเทาซาตินหมดเลย หลังคาด้วยนะคะ อ่ะ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นตัวคาดไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะ ไม่ได้มาจากโรงงาน ถ้ามาจากโรงงานเนี่ย เขาจะไม่ขึ้นไฟนะคะ แล้วมันจะไม่นูนออกมาแบบนี้ เออ สังเกตง่ายๆนะคะ สังเกตง่ายเลย มันจะไม่นูนออกมาแบบนี้ อันนี้เวลาพี่ๆถอยเนี่ย มันก็จะขึ้นสีแดงนะ คำว่า Everest เนี่ย E V E R E S T เนี่ย ก็จะขึ้นสีแดง โอ้โห เด่นเลยแล้วหล่อมาก แล้วเวลาพี่ๆถอย เอ้ย ถอยขึ้นสีขาว เบรกสีแดงนะคะ หลงสีอีกแล้ว <laughs> เบรกต้องแดงสิ เบรกขาวก็เรียบร้อยนะ โดนตำรวจจับ <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวเหลือครอบไฟนะ เหลือชิ้นนี้ยังไม่ได้ครอบ เพราะว่าต้อง wrap ก่อน สีดำเงาทั้งเซตเลยนะคะ อะคริลิกสปอร์ตเนี่ยมาจากโรงงานอยู่แล้ว เดี๋ยวอะคริลิกฝากระโปรงเดี๋ยวจะติดตั้งให้เพิ่มบอกพี่ออยแล้วนะคะ คำว่าเอเวอเรสต์แมนไม่หล่อเนาะ นี่มีเสียงตุ๊กแกด้วย <laughs> นะคะ อ่ะ สเกิร์ตด้านหลังค่ะ ก็เป็นงานวิกเตอร์นะคะ เป็นงานวิกเตอร์ใช้ครอบเข้าไปนะคะ สีก็คือตรงเนี้ยเป็นสีเทาซาตินหมดเลย ตัดด้วยราวลิ้นตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเงา ให้มันมีมิตินิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงชายตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันเลยนะคะ ปลายท่อนะคะ เป็นเหลี่ยม แต่ว่าตัดสีดำด้านเนาะ เออ ดำด้านเนี่ยมันจะรับกับหลังคาที่เป็นดำด้านนะพี่ ที่จริงปลายท่อตรงเนี้ยค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้ มีแบบเหลี่ยมแบบนี้ก็คือให้อารมณ์แบบสปอร์ต เออ ให้อารมณ์แบบสปอร์ต ดำด้านดำเงาโครเมียมเลือกได้ค่ะ หรือจะเป็น infinity ก็เลือกได้เช่นเดียวกัน ดำด้านดำเงาโครเมียมเลือกได้หมดนะคะ นี่ อันนี้ไฟตัดหมอกหลังนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นดำเงาของเขาอยู่แล้วที่มาจากโรงงานเนาะ เท่สวยมากนะคะ สวยมาก ก็ด้านหลังยังมีอุปกรณ์ที่ยังไม่ติดอยู่ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรถพี่ออยเนาะ เหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้คือครอบฝาถังน้ำมันให้อีกทีหนึ่งเป็นสีดำเงานะคะ เพราะว่ามือจับรุ่นสปอร์ตมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นดำเงาอยู่แล้วที่มาจากโรงงาน เราก็ติดเบ้ารองตรงนี้ดำเงาไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันดำเงาให้นะคะ ครอบฝาถังน้ำมันดำเงาให้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นดำเงาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวติดกันสาดข้างให้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ ติดฟิล์มเสร็จแล้วเนาะ ติดฟิล์มเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็มีตรงไหนอีก ก็เดี๋ยว อ่า แต่งแม็กยางลงท่อนะคะ ก็จะอัปเดตให้ชมอีกรอบ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ชมนะคะ วันนี้ก็มาตรวจงาน ก็ตรวจงานเสร็จแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์อีกช่องนึงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็สวัสดีพี่ๆทั้งสองท่าน เอ้ย สองช่องนะคะ อีกช่องนึงกี่ท่านเอ่ย นะคะ ดูให้หน่อยค่ะ โอเคนะคะ ก็สวัสดีช่องพี่ๆช่องแดงด้วยนะคะโหเข้ามาดูเพียบเลยนะคะ เพียบเลยนะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยเนาะเออพี่ๆอาจจะคิดถึงนะคะ หรือใครที่นอนไปแล้ว เดี๋ยวน้ำตาลจะแชร์ไลน์นี้ไว้หน้าเพจให้นะคะ ก็ เข้าไปดูย้อนหลังย้อนหลังได้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่า ออกรถกับน้ำตาลไม่ต้องห่วง ดูแลเอง ดูแลการแต่งรถเองทุกขั้นตอนนะคะ รถเนี้ยบแน่นอน แล้วก็มีการรับประกันหลังการขายให้นะคะ ก็ service กันยาวๆนะคะ จนถึงนู่นอ่ะพี่ๆออกรถคันใหม่ เจ็ด ปี แปด ปี เก้า ปี สิบ ปีก็แล้วแต่นะคะ ก็ดูแลให้ มีรับประกันให้อย่างเช่น ตัว wrap เนี่ยมันจะมีรับประกันให้นะคะ แล้วก็ ตัวชุดแต่งต่างๆ นานาเนี่ยก็จะรับประกันชั้นหนึ่งให้นะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งให้เนาะ
คอมเมนต์
อ๋อมองมันไม่มีขึ้นจ้ะ สวัสดีค่ะพี่เรืองศิลป์นะคะ น่าจะ น่าจะมีตัวขับสี่ ในรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวว่าไหมครับพี่น้ำตาล สำหรับลูกค้างบจำกัด ก็หนูว่าถ้าเป็นขับสี่ต้องก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นล้านเจ็ดอยู่ดีไหมพี่นะคะโอ้ต้องเป็นล้านเจ็ดอยู่ดีไหมล่ะ เพราะว่าขับสี่มันก็ต้องบวกราคาเพิ่มขึ้นไปแล้วเนาะ แต่ถ้าขับสี่ก็ต้องเป็นไบเทอร์โบอย่างเดียวเนาะตอนนี้ <laughs> เนาะน่าจะดีนะพี่ <laughs> นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบขายดีมากๆเลยนะพี่เรืองศิลป์คือ คือน้ำตาลจะเชียร์ลูกค้าไง เพราะว่าคือมันคุ้มมากๆ ออปชั่นที่ได้มาเนี่ย คือมันเหมือนรุ่นท็อปเลยอะเออมันเหมือนรุ่นท็อปอะ คือมันดีตรงนี้แหละ คือมันเหมือนรุ่นท็อปนะคะ ออปชั่นที่ได้มา แล้วบางทีบางอย่างเบาะแถวที่สามเนี่ยมันไม่ได้พับไฟฟ้า แต่มันก็ไม่จำเป็นต่อลูกค้าหรอกเนาะ มันก็ไม่ได้จำเป็นอะเออสิ่งที่จำเป็นก็คือความปลอดภัยนะคะ ออปชั่นความปลอดภัยที่ได้มานั่นแหละ เออ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นกว่าเนาะ เนี่ย แล้วมาแต่งแบบเนี้ย โอ้โห ดูแบบ ดูหรูเหมือนรถสองล้านอะเออ มันไม่ใช่แบบแค่รถล้านเดียวล้านกว่าๆเนี่ย แค่ล้านหกนะ แต่แต่งออกมาแล้วมันเป็นรถเหมือนสองล้านอะพี่ <laughs> ใช่ไหมนะคะ ดูดีนะ ดูดีที่สุด ดูดีมากนะคะ ที่จริงอะสี wrap อะค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะ มีเยอะมากสี wrap อะค่ะ คือเลือกได้ตามใจชอบนะคะ ส่งมาให้ดูตัวอย่างเลย หรือจะให้น้ำตาลอะส่งชาร์ตสีไปให้ดูก็ได้นะคะ ก็มีชาร์ตสีให้ดูนะ เออ มีให้เลือกค่ะ คือเลือกได้ตามใจชอบอะค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ชาร์ตสีมีมีเยอะมาก นะคะ เออ เดินไปขอชาร์ตสีหน่อย ชาร์ตสี เดี๋ยวจะไปเอาชาร์ตสีมาให้ดูนะคะว่าสี wrap เนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายค่ะ คือพี่ๆเลือกได้เลยนะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เยอะมาก สีม่วง สีฟ้า น้ำเงิน เทาอะไรเงี้ย เยอะแยะไปหมดเลย ใช่ ใช่ อ๋อ อยู่ข้างหลังนู้นใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูชาร์ตสีกันพี่ๆนะคะ คือมีสีให้ดูเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวน้ำตาลขออนุญาตกลับกล้องนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปดูชาร์ตสี ไป ไป เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้คือร้านแบบใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวให้ดูชาร์ตสี สีที่ wrap นะคะ มีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เยอะไหมคะพี่ๆ เนี่ย พี่ๆเลือกได้เลยนะ คือน้ำตาลจะส่งไปพี่ๆเลือกเป็นชาร์ตแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้อันที่สองสีม่วง สีฟ้า สีแดงนะคะ แดง ชมพู ส้มอย่างเงี้ย โอ้โห มีเยอะมากค่ะ นี่จะเป็นชาร์ตสีให้เลือกนะคะ มีใบรับประกันให้นะคะ wrap แบบพรีเมียม wrap อยู่ห้องแอร์เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ใครชอบสีไหนแคปหน้าจอแล้วก็วงกลมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้ wrap ให้นะคะ มีทั้งงาน wrap สติกเกอร์รอบคันนะคะ แล้วก็มีงาน wrap สีแบบนี้รอบคัน หรือจะเป็น wrap ครึ่งคันก็ได้ค่ะ ก็มีให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยเนาะ โอเค อ่ะ ชาร์ตสีก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค สีม่วงก็สวยนะคะพี่ๆ มันเป็นสีม่วง อันนี้สีเทา อันนี้ก็เป็นสีชาร์ตสีสีม่วงนะคะ ด้านหลังสีม่วง โอเค ไป โอเคนะคะ ก็ สิบสี่ นาทีเอง ไป เดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยโปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะ ว่าช่วงนี้มีโปรอะไรกันบ้างนะคะ <laughs> สีเทาด้านดูตอน ดูตอนต้องแสงไฟตอนกลางคืนก็ดูเงาเหมือนกันนะ ใช่ค่ะพี่ เนี่ยมันเป็นเทาด้านนะพี่ แต่ว่าพอดูกับแสงไฟมันก็สวยใช่ไหม แต่ดูกลางวันอะบอกเลยว่าสวยกว่านะคะ กลางวันสวยกว่าเนาะ กลางวันสวยกว่า เนาะ กลางวันสวยกว่า กลางวันก็จะสวยกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวหมุนไปทางนี้ โอเค โอเค แสงมันลงเนาะ โอเค อย่างนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าแสงมันตกลงเยอะเนาะ สำหรับใครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ Ford นะคะ ก็โทรหาน้ำตาลโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ ค่ะ ถ่ายรูปข้างหลังอะ
แสงมันลงมองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นอ่ะ ก็ต้องขยับไปฝั่งนี้แหละ ฝั่งเดิมอ่ะ
ใช่อ้าว
โอเค แสงมันตกนะคะพี่ๆแป๊บหนึ่ง หา นี่อันนี้ได้อยู่เนาะ ได้ไหม โอ้ยอันนี้สวย คือร้านเป็นวิวแบบว่าธรรมชาติมากพี่ๆ <laughs> ด้านหลัง โห อากาศดีมาก โอเค ก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถ Ford นะคะ โทรหาน้ำตาลเลยที่เบอร์โทรเนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์ได้เลย มีบริการนะคะ ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ฟรีจองด้วยนะคะพี่ฟรีจองด้วย อันนี้คือสะดวกสบายมากๆนะคะ คือไม่ต้องใช้เงินจอง ส่งแค่บัตรประชาชนมานะคะ ที่อยู่เซ็นไฟแนนซ์สามารถส่งเรื่องทำไฟแนนซ์ได้เลย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านก็ประมาณ สาม วันนะคะ ก็ พอไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บ ก็โอนจองมานะคะ โอนจองเสร็จปุ๊บ ก็ confirm การแต่งรถกันนะคะ ก็การแต่งรถก็ไม่ยากเลยนะคะ confirm เสร็จน้ำตาลก็สั่งแต่งปุ๊บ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 แล้วก็ติดอะไรตรงไหนไปแล้วก็จะอัปเดตให้พี่ชมกันนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกอะไร story เลยนะ เป็น story ให้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วดูแลรถเองนะคะเออจนถึงวันส่งมอบนู่นแหละนะคะ ขนาดติดฟิล์มก็จะไปดูแลเองเลยค่ะนะคะ ดูแลเองทุกขั้นตอนนะคะพี่ๆเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย ใครยังไม่นอนบ้างนะคะ
ไม่ได้เลยครับ แต่นั่งนั่งเห็นรถบ้างดีกว่า อันนี้เหมือนนั่งในป่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเดินไปที่รถนะคะ เพราะว่า แสงมุมมันไม่ค่อยได้ โอเค ก็ มุมนี้ก็ได้ โอเค อ่ะ อันนี้ได้ละ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ พี่เรืองศิลป์ พี่น้ำตาล ผมว่าซิตี้ เล็กไปแล้วนะ เปลี่ยนเป็น เอเวอเรสต์ไปได้นะ ได้เลยค่ะพี่ <laughs> เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ค่ะ ว่าจะเอาเอเวอเรสต์ตัวไหนดี <laughs> แต่ก็ชอบรุ่นนี้นะ รุ่นสปอร์ต ก็ ถ้าซื้อนะ ถ้าซื้อเองก็ ก็ต้องจัดเต็มเหมือนกันนะ เออ ต้องแต่งเต็มนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชอบมากเวลาแต่งรถลูกค้าเนี่ย คือชอบจริงๆนะคะ แล้ว wrap สีอย่างเงี้ย โห ดูพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ wrap สีเขียวไปเลยเนาะ จะได้ตรงกับวันเกิดตัวเอง <laughs> สีเขียวจัดเต็มไปเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับคืนนี้เนาะเดี๋ยวน้ำตาลจะไปไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง ที ที เนาะอีกช่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว เพราะว่าเกรงใจทางร้านนะคะ ดึกแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมตอนนี้ หรือยังไม่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะแชร์ไลน์นี้ไว้หน้าเพจนะคะ ก็ว่างๆพรุ่งนี้ก็เข้ามาดูก็ได้นะคะ ชอบเฉดสีการ wrap สีไหนส่งมาได้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจัดการให้หรือชอบแนวแต่งแบบคันนี้ หรือชอบแบบคันอื่นๆ ก็สามารถแต่งได้จิ้มได้นะคะ ชุดแต่งมีทั้งแต่งเองนะคะ แต่งเองจิ้มได้ตามใจชอบนะคะ หรือเลือกรับเป็นชุดแต่งฟรีรอบคันนะคะ ก็มีให้เลือกก็เลือกได้อย่างที่บอก โปรโมชั่นเลือกได้หมด อยากได้แบบไหนคุยกันก่อนนะคะอ่าก็เรียกอะไรสู้ทุกคันดันทุกเคส <laughs> แล้วก็รถมีทุกสีมีทุกรุ่นพร้อมส่งมอบให้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะครับ ขอบคุณค่ะพี่ <laughs> ไปแล้วนะคะพี่รังสิน สวัสดีค่ะ